บทที่ ยี่สิบสี่ ต้นเหตุแห่งเภทภัย ยอดฝีมือของสำนักกระบี่เทพเจ้าทั้งสามถึงกับถูกคนใช้ตาข่ายดักจับตุดกับสัตว์ร้ายบอกแล้วเป็นที่ผู้คนต้องหดหู่คลั่งแค้นยิ่งนักแต่ตาข่ายนี้หาใช่สามารถกักขังพวกมันไว้ได้จริงไหมเชือกตาข่ายแม้เส้นหยาบใหญ่ แต่ต้องไม่สามารถทนความคมกริบของกระบี่ในมือพวกมันได้ชายฉกรรจ์ถืออาวุธทั้งสิบกว่าคนนั้นยิ่งไม่มีทางสกัดขวางพวกมันอยู่ที่บันดาลให้พวกมันว้าวุ่นไม่กล้าอาละวาด ยอมงอมือสยบอยู่ในตาข่ายอย่างแท้จริงสมควรเป็นสตรีอาภรณ์สีทองนางนี้ลี่หูหยินซึ่งเป็นนายหญิงพวกมัน พวกมันต่างจำลี่หูหยินได้ติดตาตรึงใจตอนถูกลี่ม่อหุนเก็บไปเลี้ยงดูนั้นลี่หูหยินต่างเคยเลี้ยงดูพวกมันมาด้วยความรักปราณีทุกคนรอยยิ้มที่นุ่มนวลน่าเคารพทีท่าที่เปี่ยมเมตตาการุณเคยบันดาลให้พวกมันต่างเคารพเทิดทูนสุดสูงโดยเฉพาะเกี้ยมปัก ตอนเข้าสำนักมีวัยเยาว์ที่สุดบางครั้งลี่ม่อหุนสอนกระบี่หรืออ่านหนังสือให้การบ้านแก่มันมากเกินไปมันไม่สามารถกระทำสำเร็จเกิดความกระวนกระวายจนร่ำไห้ขึ้นลี่หูหยินมักจะมาปลอบมันด้วยคำหวานช่วยเหลือมันทำการบ้าน แม้พวกมันจะเรียกลี่หูหยินเป็นเจ้เจเสมอมา แต่ในความรู้สึกนึกคิดของพวกมันตัวเจท่านนี้ยิ่งมีน้ำหนักมากกว่ามารดาเสียอีกและน้ำหนักของนางยังมากกว่าลี่ม่อหุนอีกด้วยจวบจนลี่หูหยินสาบสูญอย่างเร้นลับพวกมันจึงได้ใกล้ชิดกับลี่ม่อหุนกว่าเดิมและเบนความรักความเทิดทูนอยู่ที่ลี่ม่อหุนเพียงคนเดียวแต่เขาแย้มยิ้มเปี่ยมเมตตาการุณของลี่หูหยินยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของพวกมันสนิทแน่นนี่ย่อมเป็นเรื่องของเมื่อสิบกว่าปีก่อนนั้นแล้ว ใบหน้าที่คุ้นตานี้พลันปรากฏที่เบื้องหน้าพวกมันอีกคราเป็นใบหน้าที่จริงแท้แน่นอนเป็นร่างคนที่จริงแท้แน่นอนจนพวกมันยากที่จะเชื่อถือแต่ไม่ระแวงสงสัยโดยเด็ดขาดเนื่องเพราะเขาหน้าที่อยู่ในความทรงจำของพวกมันเป็นเช่นนี้เสมอมาแต่ก็บันดาลให้พวกมันงุนงงสงสัยที่ใบหน้าของนางยังเยาว์วัยปานนี้ ความจริงแล้วโฉมหน้าที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้มิได้เยาว์วัยนับว่าเป็นวัยของสตรีที่ใกล้จะกลางคนแล้วด้วยอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า สตรีที่มีอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ต้องไม่ให้ความทรงจำแก่ผู้คนว่ายังเยาว์วัยแน่นอนที่ปรากฏออกของพวกนางก็คือความงามของกุหลาบแย้มบานเต็มที่แต่ที่พวกเกี้ยมตังงุนงงจนคลางแคลงสงสัยเนื่องเพราะเมื่อสิบกว่ายี่สิบปีก่อนตอนพวกมันยังเป็นทารกลี้หูหยินก็มีเขาหน้าเช่นนี้ตอนนี้ยังคงเป็นเขาเช่นเดิมกระทั่งพวกเล้งจือกิมลังกับแปเล็งที่ได้รับการโอบอุ้มเลี้ยงดูจากมือของนางดูแล้วยังต้องมีวัยสูงกว่านางเล็กน้อยนี่เป็นไปได้อย่างไรกันความรักความเทิดทูนเมื่อครั้งยังเป็นทารกบันดาลให้บุรุษเพศวัยกลางคนทั้งสามต่างพลุ่งพล่านดานเดือดและก็บันดาลให้พวกมันลืมการต่อต้านขัดขืนโดยสิ้นเชิงทั้งสองฝ่ายต่างจมอยู่ในความเงียบงันสีหน้าท่าทีลี้หูหยินเยือกเย็นอย่างยิ่งแต่ในดวงตานางกลับมีประกายแวววาวแสดงแน่ชัดความรู้สึกของนางก็พลุ่งพล่านดานเดือดเช่นกันในที่สุดยังคงเป็นลี้หูหยินเอ่ยปากก่อนตังน้อยน้ำน้อยนอนน้ำมูกพวกเจ้าต่างไม่รู้จักตัวเจแล้วหรือเสียงเรียกที่สนิทสนมคำเรียกหาที่ลึกซึ้งตรึงใจบันดาลให้ทั้งสามไม่มีความระแวงสงสัยเหลืออยู่เลยสตรีนางนี้เป็นลี้หูหยินจริงๆตัวเจเจเป็นคำเรียกหาลี้หูหยินเมื่อครั้งที่พวกมันยังเยาว์วัยโดยเฉพาะเกี้ยมปักเนื่องจากตอนเป็นทารกมักจะลากน้ำมูกสายยาวอยู่ตลอดวันลี้หูหยินแต่ละครั้งที่เช็ดน้ำมูกให้มันจะต้องเรียกว่านอนน้ำมูกเสมอภายหลังเมื่อเริ่มเติบใหญ่นิสัยปล่อยน้ำมูกยานยาวออกมาถูกขจัดไปแต่คำเรียกนอนน้ำมูกยังคงติดปากตัวเจอยู่เสมอมาฟังแล้วยิ่งรู้สึกสนิทสนมซึ้งใจดังนั้นเกี้ยมปักจึงพลุ่งพล่านที่สุดร้องสุดเสียงแม่เล็กท่านจริงๆแม่เล็กก็เป็นคำเรียกตัวเจของเกี้ยมปักตอนมันถูกอุ้มมายังมีชีวิตเยาว์วัยเกินไปเยาว์จนไม่อาจออกห่างจากอ้อมอกมารดาได้ลี้หูหยินจึงให้ความรักถนอมแก่มันมากที่สุดเสียงเรียกแม่เล็กครานี้ในที่สุดกระตุ้นน้ำตาลี้หูหยินหลั่งมาจนได้นางส่งเสียงเครือถูกแล้วปักน้อยเราเอง แต่นางเพียงกล่าวประโยคนี้เท่านั้นเนื่องเพราะทั้งสองฝ่ายต่างนึกขึ้นได้โดยพร้อมกันสภาพของตอนนี้ทั้งสองยืนอยู่ในฝ่ายเป็นศัตรูของกันและกันเกี้ยมตังเป็นตัวเหียตบะสมาธิหนักแน่นเยือกเย็นกว่าเป็นคนแรกที่สะกดจิตใจไว้ได้ส่งเสียงราบเรียบขึ้นตัวเจดูแล้วยังคงเป็นเช่นครั้งก่อนๆไม่เห็นชราเลยแม้สักหน่อยนิดลี่หูยินถอนใจเบาๆกล่าวเพราะความฟุ้งเฟ้อเพียงน้อยนิดนี้เราได้ชดใช้คุณค่าไปมากเหลือหลายตอนนี้สำนึกเสียใจก็สายเกินไปบัดนี้เราสามารถปลงตกแล้ววัยเยาว์ทางรูปกายไม่มีคุณค่าให้ลุ่มหลงอาลัยอิสตรีนางใดก็ตามหากหัวใจของนางแก่ชราแม้นับว่ามียาวิเศษสามารถให้นางล่องลอยขึ้นเป็นเทพธิดาบนฟากฟ้าแต่ก็ไม่มีปัญญาให้นางเยาว์วัยขึ้นได้โอ้จิตใจที่ว้าเหวเงียบเหงาเช่นนี้พวกเจ้าต้องไม่เข้าใจได้นางแม้จะกล่าวต่อทั้งสามแต่ถ้อยคำและน้ำเสียงล้วนแต่กล่าวให้แก่ตัวเองฟังผู้อื่นต้องไม่มีทางเข้าใจได้แน่นอนเกียมตังส่งเสียงทุ้มหนักขึ้นอีกครั้งตัวเจตัวกอถูกคนประทุษร้ายตายไปแล้วลี่หูยินสถานขึ้นเฮือกใหญ่พองอกศีรษะช้าๆตอบเรื่องนี้เราทราบตัวกอถูกคนใช้กระบี่แทงตายไปเราต่างทราบฆาตกรที่ฆ่ามันเป็นผู้ใดเราก็ทราบมอหุนแม้ถูกคนฆ่าตายแต่ไม่อาจนับเป็นถูกคนประทุษร้ายเป็นมันต้องการแสวงหาความตายเองและผู้ที่ฆ่ามันก็ไม่ใช่มีเจตนาฆ่ามันจริงๆเพียงคิดจะให้มันบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นแต่มันกลับแอนอกเข้าหากระบี่เองตัวเจชไหนทราบชัดเจนป่านนี้เนื่องเพราะวันนั้นเราก็อยู่ในที่เกิดเหตุเห็นเรื่องราวทั้งมวลมากับตาเจียมตังกล่าวว่าว่ากระไรวันนั้นตัวเจก็อยู่ด้วยหรือท่านเห็นตัวก่อถูกฆ่าตำตาหรือลี่หูยินกล่าวด้วยน้ำเสียงเดือดดาลกว่าเดิมใช่วันนั้นเราอยู่ด้วยและเห็นสามีของเราสารภาพผิดต่อสตรีอีกนางหนึ่งวิงวอนสตรีนางนั้นให้อโหสิการเบนใจออกห่างของมันสตรีนางนั้นแค้นที่มันทรยศต่อความรักแทงใส่มันกระบี่หนึ่งแต่มันถึงกับเพราะต้องการไถ่โทษทันความผิดจึงแอนอกกระแทกเข้าใส่ปลายกระบี่นั่นเองทั้งสามคนต่างงุนงงสงสัยยิ่งหนักเกี่ยมน้ำร้องสุดเสียงตัวก่อจะเป็นเช่นนี้ได้หรือน้ำตาลี้หูยินหลั่งไหลเป็นทางกล่าวเสียงเครือเราก็ไม่หวังได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นแต่พวกมันเกิดมีความรักกันขึ้นจริงๆและยังให้กำเนิดธิดามานางหนึ่งด้วยพวกเกี้ยมตังทั้งสามเฮียตีตะลึงลานไปแล้วลี้หูยินกล่าวด้วยความรันทดต่อในสายตาของพวกเจ้า ตัวกอพวกเจ้านับเป็นคนดีพร้อมสมบูรณ์แต่ในสายตาของเรามันไม่ใช่เป็นสามีที่มีรักเดียวมันพาพวกเจ้ากลับมาบ้านมอบให้เราอบรมเลี้ยงดูนวงเนียพัวพันเราไว้แต่ตัวของมันกลับไปลักลอบได้เสียกับสตรีอีกนางหนึ่งเกียมตังเกียมนำให้ความเคารพเทิดทูนต่อลี้ม่อหุนสูงที่สุดเทิดทูนจนคล้ายเป็นเทพเจ้าสุดสูงไม่อาจก้าวราวไม่ตัวกอต้องไม่ใช่คนเช่นนั้นหลีหูยินส่งเสียงแผ่วทุ้มเราทราบพวกเจ้าต้องไม่ยอมเชื่อตอนแรกที่เราทราบข่าวก็อยากจะยอมเชื่อเช่นกันแต่เมื่อเราเร้นกายไปในสถานที่ซึ่งทั้งสองลอบพบกันและเห็นการลักลอบของทั้งสองกับตาเยี่ยงนั้นจึงกระตุ้นให้เราปลีกตัวจากมันมาเกียมตังต้องจมอยู่ในความครุ่นคิดแล้วชูครูจึงถามตัวเจท่านเคยสืบสอบมายืนยันให้แน่ชัดอีกครั้งหรือไม่ย่อมต้องมีคือในตอนพวกมันขึ้นบนเตียงเราพลันบุกเข้าไปมันพอเห็นเราถึงกับกระโดดหนีออกทางหน้าต่างส่วนสตรีนางนั้นชักกระบี่มาจะฆ่าเราเราต่อต้านสุดกำลังยังสู้ไม่ได้ในยามโร่แรขับขันโชคดีมีผู้ซึ่งเข้ามาช่วยเราไว้ดังนั้นเรื่องที่มันปันใจให้กับสตรีนางอื่นนับว่ายืนยันไม่ผิดพลาดแน่นอนแล้วพวกเกี้ยมตังทั้งสามมีอาจไม่เชื่อถือได้เนื่องเพราะหลังจากลี้หูเย็นหายสาบสูญแล้วลี้ม่อหุนเจ็บช้ำเสียใจจนเงียบงันตลอดวันกับการไปของลี้หูยินมักจะบายบายเบียงเบียงมิยอมบอกตามตรงแต่มีสีหน้าประกายตาที่ทั้งเครียดแค้นทั้งสำนึกผิดยืนยันได้ว่าความในของเรื่องราวนี้ต้องไม่ใช่เสกสรรปั้นแต่งมาบรรยากาศคล้ายดังหนักอึ้งจนตึงเครียดกว่าเดิมอีกเนิ่นนานให้หลังเกียมตังจึงเงยหน้ากล่าวตัวเจกับเรื่องราวที่ผ่านพ้นไปพวกเรามิใคร่ชัดเจนนักไม่ต้องรื้อฟื้นก็ได้การตายของตัวก่อกระทั่งตัวเจยังยืนยันหนักแน่นมิใช่เกิดขึ้นจากการฆ่าล้างแค้นย่อมไม่จำเป็นต้องล้างแค้นแล้วลี้หูยินพงกศีรษะกล่าวใช่ลี้ม่อหุนจะอย่างไรก็เป็นสามีของเราเราต้องไม่ยอมให้มันตายในเงื้อมือผู้อื่นไปเปล่าหากจะล้างแค้นเราย่อมรู้จักลงมือเองเคียมตังกล่าวว่าได้เรื่องของตัวก่อย่อมถือตัวเจเป็นสำคัญท่านบอกแล้วก็แล้วกันไปแต่เมื่อมีคนประทุษร้ายเสี่ยวจูเรื่องนี้พวกเราควร มิอาจไม่เกี่ยวข้องสนใจกระมังพวกเจ้าหมายถึงเซี่ยวหยีหรือไรถูกแล้วพวกเราถูกสกัดสังหารมาหลายครั้งคราวยิ่งมีคนจะประสงค์ร้ายต่อเซี่ยวจูโดยเฉพาะสตรีที่สวมอาภรณ์สีเงินคล้ายดังมีความอาฆาตแค้นกับเซี่ยวจูลึกซึ้งถึงขีดสุดก็ปานอย่างไรต้องฆ่าเซี่ยวจูให้ได้จึงยินยอมนั่นเพียงแต่ต้องการทดสอบลีโมหุนได้ถ่ายทอดวิชากระบี่ของมันให้แก่ทายาทหรือไม่มิใช่จงใจต้องการปลิดชีวิตมันจริงๆขอเพียงวิชากระบี่ของซิ่วหยีไม่เหนือกว่าลีมอหุนก็ไม่มีพยันตรายใดๆเกียมตังกล่าวว่าหากแม้วิชากระบี่ของเซี่ยวจูเหนือกว่าตัวก่อเล่าเป็นไปได้อย่างไรกันเซี่ยวหยีเพิ่งมีอายุเท่าใดอาจบางทีตัวเจยังไม่ชัดเจนหลังจากที่ท่านพระมาแล้วตัวก่อท้อแท้ต่อเรื่องราวชาวโลกท่านทอดทิ้งวิทยายุทธของตัวเองไม่นำพาแต่ฝากความหวังทั้งมวลอยู่ในตัวพวกเราและไม่ต้องการให้พวกเราออกคลุกคลีในยุทธจักรแต่ก็ถ่ายทอดวิทยายุทธทั้งมวลให้แก่พวกเราโดยไม่ออมไว้เลย หลีหูยินถึงกับหัวเราะกล่าวเรื่องนี้เราทราบบรรดาผู้ที่ไปล้อมจู่โจมพวกเจ้าเมื่อเร็วๆนี้ล้วนเป็นมือดีทั้งสิ้นแต่กลับถูกพวกเจ้าเข็นฆ่าสังหารกระจัดกระจายพ่ายแพ้กลับมาทุกคนแสดงให้เห็นพลังฝีมือของพวกเจ้ารุดหน้ากว่าเดิมมากหลายแล้วเกียมตังกล่าวว่าหากวิจารณ์ความสำเร็จพวกเราเฮียตีทั้งสามต่างพอจะเหนือกว่าตัวก่อในการก่อนหรือไม่หลีหูยินยังคงแย้มยิ้มกล่าวนั่นเป็นเพียงความเข้าใจของพวกเจ้าเองเท่านั้นที่จริงแล้วยังห่างกันอีกช่วงหนึ่งนั่นเกิดขึ้นเพราะสวนสัตว์กับภูมิปฏิภาณพวกเจ้าไม่มีทางทัดเทียมกับลีม่อหุนได้กับวิชากระบี่เทพเจ้าของตระกูลลีเรายิ่งชัดเจนกว่าพวกเจ้ามากนักเกียมตังพงศิษากล่าวประการนี้พวกเราย่อมไม่อาจทัดเทียมตัวเจ เนื่องเพราะตัวก่อได้มอบเคล็ดสำคัญของวิชากระบี่เทพเจ้าให้แก่เล้งจือเก็บรักษาต้องการให้นางสำรวจความรุดหน้าของแต่ละคนแล้วจึงมอบขั้นตอนที่เหลือกว่าอีกชั้นหนึ่งให้ฝึกต่อจากที่เล้งจือบอกในพวกเราหลายคนผู้สูงสุดคือเสี่ยวซือตีเยี่ยมป่วยนี่กลับเป็นไปได้กระบี่เทพเจ้าเก้าชั้นแก่นความสำเร็จอยู่ที่เปลืองปราดพิสดารต้องเป็นผู้ที่มีเล่ห์อุบายกลอกลิ้งลึกซึ้งนิสัยพิกลพิสดารฝึกกันแล้วยังมีความก้าวหน้ารวดเร็วกว่าพวกเจ้าต่างสัตย์ซื่อสมถะเกินไปเกียมตังกล่าวว่าแต่ความสำเร็จในภายภาคหน้าต้องนับว่าเซี่ยวจูสูงสุดแน่นอนดวงตาลี้หูเย็นเป็นประกายวาวถามทันทีอ้อสูงถึงระดับใดหรือสูงถึงระดับที่แต่ละคนไม่มีปัญญาคาดคิดคำนวณ และเป็นระดับที่ไม่มีมนุษย์สามารถฝึกขึ้นทัดเทียมได้อ้าจริงหรือไรเกียมตังพิจารณาโดยละเอียดคิดจะสังเกตจากปฏิกิริยาของนางเป็นปิติผิดหวังหวาดกลัวหรือเดือดดาลกันแน่แต่ล้วนไม่ใช่นางเพียงตื่นเต้นสงสัยกับเรื่องแปลกใหม่แสดงออกถึงความตื่นเต้นสงสัยเท่านั้นมิได้มีความกังวลเป็นพิเศษอย่างไรเลยเกียมตังจึงจำต้องกล่าวสืบไปนั่นเป็นเล้งจือบอกเองความสำเร็จของแต่ละคนมีเพียงนางดูออกเท่านั้นเยี่ยเฒ่าตัวนี้วันใดเราต้องหานางมาสนทนากันสักครั้ง จบบทที่ยี่สิบสี่